เพื่อให้เป็นรูปทรงอวัยวะเพศหญิงเพราะว่ามันไม่ควรเข้าไปอยู่ในนี้สถานที่แบบนี้ต้องเป็นอวัยวะเพศชายก็คือเอาเราไปตั้งได้เลยเราเป็นสัญลักษณ์สิ่งนั้นแต่ว่าไม่มีผลกับคนที่เที่ยวแต่จะทําให้กับยอดธ, <c oughs> ธุรกิจตกทีเนี้ยพอพูดว่ายอดธุรกิจตกอะ่ะไอ,อ้มันดันตกจริง <c oughs> ๆงอ่างั้นก็ทําบุญ <c oughs> ทําอะไรไปตามที่เขาบอกแต่ยอดก็ยังไม่ได้ขึ้นฉะนั้นมัน พูดในเชิงวิทยาศาสตร์สำหรับหอมคือเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่เชียงใหม่สร้างคอนเทนต์ไม่มีกระแสข่าวนี้ค่ะไม่มีค่ะถ้าเห็นที่ไหนแปลว่าตาเราไม่ดีค่ะถ้าเจอจริงแล้วมีคนมากล่าวหานั้นขอให้ตลับนั้นไปอยู่กับคนคนนั้นด้วยเธอส้ารู้ มาแท่งมาแท่งกับเราปรึกษา,รา,รกษาจริงๆอาจารย์บอกว่าไม่ให้ผูกใจอาฆาตเพราะว่าถ้าสิ่งนั้นนะนะถ้ามันเป็นตามความเชื่อว่าเป็นเป็นผมผีตายโหงจริงๆมันก็จะมีวิญญาณผอผีตายโหงใช่ไหมเขาไม่ได้รู้เรื่องเขาไม่ได้รู้เรื่องและเขาไม่ได้มี มีความอาฆาตกับเราเขาแค่ทําตามอะไรบางอย่างก็คือถ้าในฝั่งอาจารย์เราก็คือให้โอโหสิกรรมแล้วทําบุญให้เขาอะไรอยร่างเงี้ยค่ะจริงๆพอมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเรามีเราจะต้องมีการนิม,มนต์เจ้าพ่อเจ้าแม่ไปเสด็จพักที่เชียงใหม่ไหมทำบุญค่ะอมเชื่อว่าแค่ทําบุญทําสังฆทานทําบุญให้เขาแค่นี้พอแล้วหอมไม่เชื่อว่ามีอะไรที่สามารถจะอยู่เหนือชีวิตที่เราลิขิตเองได้อะค่ะต่อให้ยอดตกก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจของเชียงใหม่ แต่ตอนนี้ยอดกำลังจะขึ้นแล้วเพราะมันได้กระแสแล้วไฮซิตเชียงใหม่และบาร์โฮสหลายๆร้านไม่ต้องเป็นศัตรูกันนะคะขอให้เราทํามาค้าขึ้นด้วยกันเอาเชียงใหม่จงเจริญสาธุสาธุพิมบพร99มาาร99มาเคยมีมีศัตรูศัตรูหรือมีคู่แข่งไหมที่นู่นอะไรเงี้ย ศัตรูโดยส่วนตัวไม่มีแล้วค่ะก็ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นศัตรูทางธุรกิจแหละออาไม่ใช่ศัตรูทางธุรกิจเป็นคู่แข่งทางธุรกิจเราไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันก็จ,จะเป็นความเชื่อของทางภาคเหนือเนาะจริงๆอ่ะทุกๆธุรกิจอ่ะเรามีคู่แข่งทางธุรกิจอยู่แล้วค่ะ แล้วหอมก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ทําอาหารเสริมทำคลิปทำอะไรเงี้ยมันมีมาโดยตลอดอยู่แล้วเพียงแต่เป็นมิติใหม่ในเรื่องของพอเราไปย้ายอยู่ภาคเหนือแล้วมันมีเรื่องของการทําของไสยศาสตร์ขึ้นมามก็ถือว่าเป็นมิติใหม่กับเราอย่างนี้ในในส่วนของกรุงเทพเราต้องการตรงนี้ยังไงบ้างต้องต้องมีการยกโซฟาขึ้นทุกอันไหมครับกรุงเทพหอมคิดว่าไม่น่าจะมีจะมีเรื่องคุณใสหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราให้เด็กในร้านเราแก้ผ้าทั่วร้านของเราดีอยู่แล้วของเราดีของดีแค่ไหนเจอของดีกว่าะ เช็คของเช็คหอเออหอมคิดว่าจากการที่หอมทําให้มันเป็นข่าวเนี่ยเพื่อเป็นการบอกเอ่อคนที่ทําสิ่งเหล่านี้นะคะว่าอ้าววันนี้สิ่งที่ทําอยู่อ่ะเรารู้แล้วถ้ารู้สึกว่าถ้าคุณมีความเชื่อว่าสิ่งเนี้ยคุณทําใส่ใครแล้วมันไม่ดีระวังสิ่งไม่ดีมันจะย้อนกลับเข้าตัวหอมเชื่อว่าธุรกิจอ่ะเราร่วมมือไปด้วยกันได้ ทำเชียงใหม่ให้มันน่าเที่ยวก่อนดีกว่าหลังจากวกันที่คุณซีกับคุณรัศมีแขกเขาไปเขาไม่ติดใจไม่อยากไปรับเพิ่มเลย,ยางนานนั้นคุณซีน้องซีโร่น้องซีโร่ก็ตกใจเหมือนกันกับออยอดดื่มใดๆนะคะแก้ข่าวนิดนึงเรื่องการทำคอนเทนต์ของน้องน้องคุณน้องซีโร่ซีไปทำ YouTube ของเขาอยู่แล้วแต่พาร์ทของหอมคือซีมาแล้วอะไปให้สุด ในชีวิตซีจะมีโอกาสได้ยืนบาร์โฮสใหมในชีวิตมันคงไม่มีอยู่แล้วไหนๆมาแล้วอ่ะลองยืนจริงสักครั้งลูกค้าไม่รู้เราให้ประมูลจริงนั่งจริงก่อนที่น้องซีโร่จะลงมายืนบนเวทีเรามีการซักซ้อมแล้วว่าในบาร์โฮสเขาเล่นเกมอะไรบ้างสิ่งที่คุณจะเจอสิ่งที่คุณจะต้องเอนเตอร์เทนแขกม,มีอะไรบ้างเราให้เขาซ้อมตั้งแต่ข้างบนแล้วปรากฏว่า,อาพอลงมานั่นเป็นการประมูลจริงๆจากลูกค้าจริงๆเพราะตอนแรกเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจบที่เอ็มมี่ ใครจะไปสู้เอมมี่ยี่สิบดื่มคิดอย่างงั้นคุณติคิดว่าไงวันนั้นคุณอยู่ในเหตุการณ์รเดินผ่านไปในวันนั้นในเหตุการณ์ทำหน้าได้ด้วีหรอ <c oughs> หมชนดนะแต่วันนั้นน้องซีโร่เขาทำได้ดีนะคะจีโร่ทำได้ดีประทับใจมากโดยปกติเวลาการประมูล,ลดื่มมันเหมือนประมูลรถเนาะมันจะบิดขึ้นทีสามดื่มห้าดื่มสิบดื่มน้องซีโร่มาเริ่ม 50แล้ว20ทําไมมันกระโดดไกลจังวะ30สักพักไป100ดื่มแล้วตกใจมากเอาวะร้อยดื่มนี่จบแล้วล่ะไม่น่ามีแล้วอีกโต๊ะหนึ่งบอก150ไม่ได้ขึ้นเป็นทีละ10 20ด้วยนะเป็น150เราก็รู้สึกว่าโูหบางทีเนี่ยของมันอยู่บนฟ้ามันมันไม่เคยเอื้อมลงมาถ้าวันนี้มันอยู่ตรงหน้ามันก็ต้องทําวิถีทางเพื่อให้อยู่ใกล้ชิดเราให้ได้มากที่สุด หอมไม่แน่ใจว่าร้านนี้สถิติสูงสุดเขาอะไรยังไงนะคะเพราะว่าหอมเพิ่งเข้ามาถือหุ้นแต่ว่าวันนั้นน่ะถือว่าพีคมากแล้วก็ยอดเอ่อยอดที่ที่จบมาเราก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยซีซีวัดมามันก็ไม่เสียหน้าเน,เนะาะแต่มันมีคนหนึ่งค่ะบอ,อยพิศนุอบอกว่าถ้า หมอมเอากูไปกูสองร้อยดื off. ่มการันตีไม่เอาค่ะเขายกเขายกเลยไว้แล้วคือเอาพี่พี่ดื่มเขาเสนอตัวขนาดนี้อ่ะไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำไมอนี่ยเปื้อนล้านเอ้ แต่หอมไม่ชอบอยากยืงเราจะใช้มาตรฐานผู้มีหานตาสีแขกทุกคนไม่ได้นะใครจะไปเลือกมันเอาเป็นระดับ200ดื่มเอาอย่างนี้บอยพิศนุอาจจะต้องต่อคิวเพราะว่าคิวไลน์ชื่อที่จะมาเป็นเซเลปเดย์ของเราให้ตัวพ่อเขาเดินก่อนตั้มเดือดสตาร์ตั้มเดือดสตาร์ยืนจับมือคู่กับบอยพิศนุรอคิวไปก่อนใครก่อนที่หน้าอันนี้คิวล่าสุดคือใคร ขออนุญาตไม่บอกแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดตัวมาได้หือหาดทำไมตั้มถึงมาซื้อพี่ดีตรงไหนทำไมต่อคิวต่อคิวก็คือคยาวไหมคะพี่ตอคิวยาวมคิวยังนี้คิวยาวอยู่เออแต่ว่าเอาต,ตัวดีๆเขามีอยู่มีพร้อมยืนไม่ดีตรงไหนสองคนเนี้ยทุกตรงตรงไหนคือจุดดีก่อนเขาการันตีว่า200ยดื่มมากกว่า40วัตต์น่เอาให้ได้20ดื่มก่อนยืนเปลืองน้ำเปลืองแอร์ที่ร้านบูลลีเหรอ เ,เดี๋ยวดูตัวพ่อตัวแม่เขาย,ยืนก่อนถ้าเราด้วความพิถีพิถันเราจะแนะนำตั้มกับบอยอยังไงถ้าจะต้องไปยืนดูกันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างให้ซ้อมรับรถก่อนร <c oughs> ับรถคนหนึ่งรับรถคนหนึ่งสับเยี่ยวก่อน <c oughs> ดูบรรยากาศดูบรรยากาศก <c oughs> ่อนให้เรียนรู้ว่าเออโอเคการที่เราจะไต่เต้าขึ้นมาอยู่จุดนี้ <c oughs> หนูไหวไหมลูกอ่ะเดินขึ้นเวทีอ่ะขาหนูสั่นกับก๊อฟแก๊ป,กป,แ,กปแ,กแล้วหรือย,ยังลก <c oughs> ูกนี่นในการคนทุกคนเหรอชอบแทนตัวเองว่าลุงลุงจะขึ้นเวทีแล้วนะร้อ,องเพลงเนี่ยขัดใจมาก เออชอาทำตัวแก่อ่ะแล้วกุรอไปก่อนเหรอใช่สุดท้ายฝากมาพูดตรงเราค่ะก็ฝากคาริคาริโชคชัย4ีนะคะแล้วก็เออถ้าใครอยากจะเห็นหน้าตาเด็กเดี๋ยววันที่16เราจะพาน้องๆจากพัทยาออกแชฉ่แล้วก็เรียนเชิญสื่อที่ไม่ใช่ผู้หญิงทำไมอะ ทำไมกันเดี๋ยวหล่อนก็ทำเป็นอุ้ยเขาจะมาแตะตัวหรือเปล่าสู้ไหมสู้ไหมก็เรียนเชิญคาริคาริโชคชัยสีนะคะแล้วก็6 7 8กันยายนนี้เราจะแกรนโอเพนนิ่งที่พัทยาอาจจะขอพูดถึงคนในพื้นที่พัทยานิดนึงนะคะว่าพอเป็นคนที่ชอบพัทยาแล้วก็เมืองพัทยามาชอบไปท่องเที่ยวขอยางมีเพื่อนที่พัทยานะ การที่หอมไปพัทยาครั้งเนี้ยหอมอยากให้พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวอยากให้เศรษฐกิจหรือธุรกิจที่นั่นน่ะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งรบกวนฝากเนื้อฝากตัวอย่ามองหอมเป็นผู้แข่งนะคะขอบคุณค่ะแม่อนุญาตให้ตัดทอนนะคะเดี๋ยวหลอดไปรังเกียจเเดี๋ยวเขา